เรื่องนางในฝัน การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางขุนเขาและสายลมหนาว มีชายหนุ่มชื่อว่ามานพ เขาเป็นช่างไม้ฝีมือดี จิตใจอ่อนโยน มีดวงตาซื่อตรงและรอยยิ้มที่จริงใจ มานพใช้ชีวิตเรียบง่าย ท่ามกลางธรรมชาติ เฝ้าทำงานเงียบๆในเวลากลางวัน และในยามค่ำคืน เขาจะเอนกายลงใต้ผ้าห่มผืนบาง ฟังเสียงลมพัดเบาๆ และเฝ้าคิดถึงฝันเดียว ที่คอยวนเวียนมาไม่รู้จบ ทุกคืน มานพฝันถึงหญิงสาวคนหนึ่ง หญิงสาวในชุดไทยผ้าซิ่นลายสวย ผิวพรรณผุดผ่อง ราวแสงจันทร์ เสียงหัวเราะของนางดุจเสียงระฆังใส ที่ก้องสะท้อนในหัวใจ เธอชื่อว่ามะปราง ในฝันนั้น มานพกับมะปรางมักจะอยู่ด้วยกันในสวนดอกไม้ริมสระน้ำ ดอกบัวสีชมพูบานสะพรั่ง ท่ามกลางเสียงนกร้องและสายลมเย็น ทั้งสองหัวเราะ พูดคุย เดินเคียงกันราวกับรู้จักกันมานานแสนนาน มานพไม่เคยรู้ว่าความฝันนั้นคืออะไรกันแน่ แต่หัวใจเขากลับจดจำทุกคำพูด ทุกแววตา และทุกสัมผัสของหญิงสาวในฝัน ราวกับเป็นความจริง เมื่อยามตื่น มานพมักจะเหม่อลอย ลอบยิ้มให้กับตนเอง พร้อมกับคำถามในใจว่า นางในฝันของข้า เจ้ามีอยู่จริงหรือไม่ วันหนึ่ง มานพได้รับจดหมายจากเพื่อนรักที่เคยเติบโตมาด้วยกัน เพื่อนคนนั้นกำลังจะอุปสมบท และเชิญเขาไปร่วมงานบวช ณ หมู่บ้าน ม่านหมอก ซึ่งตั้งอยู่ลึกเข้าไปในหุบเขาทางเหนือ แม้เส้นทางจะยากลำบาก แต่มานพก็ตอบรับด้วยความยินดี เขาเก็บข้าวของ นำไม้แกะสลักเล็กๆเป็นของขวัญไปฝากเพื่อนรัก และออกเดินทางผ่านป่าเขา สายน้ำ และหมอกหนาทึบ เมื่อมาถึง หมู่บ้านม่านหมอก มานพตะลึงในความงดงามของที่แห่งนี้ หมู่บ้านเงียบสงบ โอบล้อมด้วยขุนเขาสีเขียวฉ่ำ มีแม่น้ำใสไหลผ่านกลางหมู่บ้าน และอากาศเย็นสบายราวกับฤดูใบไม้ผลิที่ไม่เคยจางหาย ท่ามกลางผู้คนในงานบวช มานพได้สบตากับหญิงสาวผู้หนึ่ง เธอยืนอยู่ข้างศาลาวัด สวมชุดผ้าไทยสีอ่อน ใบหน้าอ่อนโยน ดวงตาลึกซึ้ง และรอยยิ้มที่อบอุ่น มานพถึงกับยืนนิ่ง เพราะเธอเหมือนมะปรางหญิงคนเดียวกับที่เขาเฝ้าฝันถึงตลอดหลายปีที่ผ่านมา ใจของเขาเต้นแรง เขาเดินเข้าไปทักเธอด้วยน้ำเสียงสั่นเล็กน้อย และน่าแปลก มะปรางมองเขาด้วยสายตาประหลาดใจ แล้วเอ่ยเสียงเบาว่า ท่าน ข้าเคยฝันถึงท่านมาก่อนใช่หรือไม่ โลกทั้งใบของมานพหยุดนิ่งชั่วขณะ ทั้งสองยืนมองกันราวกับเวลาหยุดเดิน หลังจากวันนั้น มานพตัดสินใจอยู่ที่หมู่บ้านม่านหมอกต่ออีกระยะหนึ่ง เขาพยายามเรียนรู้เกี่ยวกับมะปรางมากขึ้น เธอเป็นหญิงสาวชาวบ้านธรรมดา อาศัยอยู่กับยาย มีใจเมตตา รักธรรมชาติ และชอบดูดาว มานพพามะปรางเดินเล่นริมแม่น้ำ ช่วยเธอเก็บดอกไม้ ทำอาหาร พูดคุยถึงชีวิต ความฝัน และความทรงจำที่ทั้งคู่มีเหมือนกันอย่างไม่น่าเชื่อ วันเวลาผ่านเลยไป มานพมั่นใจว่า หญิงสาวในฝันของเขาคือคนจริง คือคนที่หัวใจเขารออยู่ตลอด และมะปรางเองก็รู้ว่าความรู้สึกแปลกประหลาดที่เธอมีมาตลอด ความคิดถึงบางอย่างที่ไร้เหตุผล ความฝันถึงชายแปลกหน้าที่มอบดอกบัวให้ ก็ได้คำตอบในวันนี้ คืนหนึ่ง ท่ามกลางสายหมอกยามเย็น และแสงจันทร์ที่ทาบไปทั่วหมู่บ้าน มานพพามะปรางไปที่ริมสระน้ำ ซึ่งเต็มไปด้วยดอกบัว เขายื่นมือออกมา พร้อมกับไม้แกะสลักรูปดอกบัวที่เขาทำด้วยมือของตนเอง มะปราง ข้าอาจไม่มีอะไรนอกจากใจดวงนี้ แต่ใจดวงนี้ขออยู่เคียงเจ้าตลอดไป เจ้าจะยอมเป็นนางในฝันของข้าในโลกแห่งความจริงได้หรือไม่ มะปรางน้ำตาคลอ เธอพยักหน้าอย่างอ่อนโยน ท่ามกลางแสงดาวและเสียงจิ้งหรีดในค่ำคืนนั้น ไม่นานนัก มานพและมะปรางก็จัดพิธีแต่งงานเล็กๆ ณ หมู่บ้านม่านหมอก มีผู้คนร่วมยินดี โปรยดอกไม้ และเสียงหัวเราะลอยตามสายลม ทั้งสองใช้ชีวิตเรียบง่ายในบ้านไม้กลางทุ่งดอกไม้ มานพสร้างเรือนด้วยมือของตนเอง ส่วนมะปรางดูแลสวนสมุนไพร และทำขนมพื้นบ้าน ทุกเช้าพวกเขาดื่มชา มองภูเขา พูดคุยและหัวเราะด้วยกัน และทุกคืน มานพไม่ได้ฝันถึงมะปรางแล้ว เพราะไม่ว่าฝันหรือความจริง ไม่ได้แตกต่างกันอีกต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หากเราเชื่อมั่นและเปิดใจให้กับโชคชะตา วันหนึ่ง ความฝันนั้นก็อาจกลายเป็นความจริง อย่างงดงามที่สุด